ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะแม่เห็นไหมตรงนี้ข้างวัดนะข้างวัดร่องขุ่นของเรา จำได้ไหมฮะเมื่อ ปีก่อน นะมีเด็กสามคนแอบมาวาดรูปผนังนี้ นะครับผมเลยเรียกให้มาเขียนเลย นะมาเอาเต็มที่เลยฮะซัดไปหลายวัน แล้วก็เรียบร้อยนะครับแต่ไม่ใช่รูปนี้นะ รูปนี้เนี่ย มันแอบมาอีกแล้ว นะช่วงปีใหม่นี้แอบมาสามคนมาเขียน รื้อใหม่หมดเลยลบใหม่สวยมากรูปนี้สวยมากนี่ฮะ วันนี้เขาก็แอบมาเขียนชื่อเขาไว้ นะ มีชื่อเขา นะมีเบอร์โทรศัพท์นะสามคน นะไอ้สามคนนี่แหละสุดยอด นะ เนี่ยมาเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดเลยนะสวยมากเปลี่ยนหมด นะฝีมือดีขึ้นเยอะมากเลย สวยมากผนังนี้สุดยอดจริงๆ
เรื่องดีๆ Recap
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องดีๆ Recap วันนี้ค่ะทางด้านของอาจารย์เฉลิมชัยคุณผู้ชมมีการออกมาตามหาหนุ่มมือดีที่มีการไปวาดภาพนะคะข้างกำแพงวัดร่องขุ่นค่ะประกาศตามหาสามหนุ่มเนี่ยมาหาหน่อยอยากจะเจอจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะบน Facebook คุณนรินทามาศค่ะซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะคืออาจารย์เฉลิมชัยอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าท่านเองก็เป็นศิลปินแห่งชาติเป็นชาวจังหวัดเชียงรายแล้วก็เป็นคนที่สร้างวัดร่องขุ่นขึ้นมานะคะทีนี้ค่ะทางด้านของ Facebook นี้ก็มีการออกมาโพสต์ภาพเป็นภาพกำแพงที่ตั้งอยู่บริเวณข้างวัดร่องขุ่นนะคะตำบลป้าป้าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะที่ต้องบอกว่ากำแพงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็เต็มไปด้วยสีสันความสดใสสะดุดตาเหลือเกินค่ะโดยก็มีการโพสต์ตามหามือดีที่มาแอบวาดภาพบนกำแพงพร้อมกับมีการเขียนข้อความที่ทางด้านของอาจารย์เฉลิมชัยได้ฝากไว้นะคะบอกว่าน้องศิลปินสามคนแอบมาลบและวาดใหม่รีบมารับเงินปีใหม่จากอาจารย์วันนี้ท่านรอพบอยู่นะ ในขณะที่เมื่อเข้าไปดู Facebook ก็คือ Facebook ชื่อว่าตามติดชีวิตอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ก็มีการออกมาโพสต์คลิปเช่นเดียวกันค่ะด้วยการโพสต์คลิปที่ทางด้านของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเหมือนไปแวะดูภาพวาดบนกำแพงด้วยตาของตัวเอง ซึ่งในวิดีโอค่ะอาจารย์ก็มีการบอกนะคะว่าจำได้ไหมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคยมีเด็กสามคนแอบไปวาดภาพที่ผนังข้างวัดตอนนั้นผมเรียกมาให้เอ่อมาให้แล้วก็ให้เขียนดีๆเลยปรากฏว่าใช้เวลาไปหลายวัน กว่าจะเสร็จแต่ก็ไม่ใช่รูปนี้นะ ปรากฏว่าผ่านมาในช่วงปีใหม่ก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละค่ะ เด็กทั้งสามคนเนี่ยมันกลับมาอีกแล้ว รอบนี้แอบมาลบภาพเก่าออกหมด แล้วก็ทั้งสามคนก็พากันวาดใหม่ได้อย่างงดงาม แล้วก็สวยมากสุดยอดจริงๆ แถมยังแอบลงชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ทั้งสามคนไว้ด้วย ฝีมือของเด็กๆดีขึ้นอย่างมาก จึงขอขอบคุณแล้วก็ให้ไปรับเงินรางวัล ถ้ามาแล้วไม่พบเนี่ยให้ไปรับที่ผู้จัดการด้วย เอาไว้เป็นค่าสีแล้วก็ค่ากินอยู่ อยากจะขอขอบคุณน้องๆที่มาเขียน เห็นคนบอกว่าใช้เวลาเขียนอยู่หลายวันเหมือนกัน ในช่วงที่ผมไม่ ช่วงที่ผมไม่อยู่ คือแบบผมก็ไม่รู้ ผมไปขี่มอเตอร์ไซค์ กลับมาดูก็พบภาพวาดแบบเนี้ย สามคน สามแบบ สามสไตล์ มันสวยงามมากจริงๆพร้อมกันนี้ค่ะก็มีคลิปที่ทางด้านของน้องทั้งสามคนเนี่ยมาหาทางด้านของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็มีการแซวถามว่าแบบเออกี่วันแล้วเนี่ยวาดกี่วันอะไรแบบนี้นะคะ น้องก็บอกว่าประมาณสองอาทิตย์ เออ แล้วทีนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็บอกว่าเนี่ยลุงแอบดูพวกมึงอยู่นะ ก็เลยไม่กล้ามาหาหรอกรอพวกมึงเสร็จก่อน แต่มันสุดยอดเลยก็คือเอ่ยปากชมเขาว่าสุดยอดเนี่ยหลายต่อหลายครั้งจริงๆอะนะคะ และแน่นอนค่ะว่าอาจารย์ก็ชมบอกว่าปีนี้น้องๆวาดภาพฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะเลย แล้วก็มีการมอบเงินให้กับน้องๆทั้งสามคนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป มีคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมในผลงานค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่น้องๆเองก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วผลงานเนี่ยก็ออกมาสวยงามจริงๆค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะแม่เห็นไหมตรงนี้ข้างวัดนะข้างวัดร่องขุ่นของเรา จำได้ไหมฮะเมื่อ ปีก่อน นะมีเด็กสามคนแอบมาวาดรูปผนังนี้ นะครับผมเลยเรียกให้มาเขียนเลย นะมาเอาเต็มที่เลยฮะซัดไปหลายวัน แล้วก็เรียบร้อยนะครับแต่ไม่ใช่รูปนี้นะ รูปนี้เนี่ย มันแอบมาอีกแล้ว นะช่วงปีใหม่นี้แอบมาสามคนมาเขียน รื้อใหม่หมดเลยลบใหม่สวยมากรูปนี้สวยมากนี่ฮะ วันนี้เขาก็แอบมาเขียนชื่อเขาไว้ นะ มีชื่อเขา นะมีเบอร์โทรศัพท์นะสามคน นะไอ้สามคนนี่แหละสุดยอด นะ เนี่ยมาเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดเลยนะสวยมากเปลี่ยนหมด นะฝีมือดีขึ้นเยอะมากเลย สวยมากผนังนี้สุดยอดจริงๆนะ แม่ขอบคุณไอ้น้องไว้ มามารับเงินหน่อย <laughs> ลุงไม่อยู่ นะไอ้น้องมารับเงินถ้ามานะฝากผู้จัดการไว้ถ้าลุงไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว นะฝากเงินไว้เรียบร้อยนะ ค่าสีค่ากินอยู่นะสุดยอดมากเลย นะขอบคุณ น้องๆนะลูกหลานนะที่มาเขียนนะแอบมาเขียนหลายวันเห็นเขาบอกผมเขามัวแต่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ นะสวยมาก สวยมากเลย นะดูดิ โอ้โหสามคนมันช่วยกัน แต่ละคนแต่ละสไตล์ นะสวยงาม สวยงามเป็นที่สุดโอ้โหลุงชอบมากไว้มึง ไอ้ห่าสุดยอดจริงๆดูดิ โอ้โห แม่เจ้านี่ฮะมองไปจากทางนู้นนะฮะดู เห็นนะวัดอยู่ทางนู้นนะฮะเห็นนะสวยมาก โอ้ย สุดยอดมึงไอ้ห่าอย่าลืมมารีบมารับเงินถ้าอยู่เชียงรายมาวันนี้ก็ได้มารับเงินนะ อ้าวสวยงามสุดยอดเชิญชวนทุกท่านมาวัดร่องขุ่นก็มาชมนะฮะ ฝาผนังนี้ นะจากเสียสามศิลปินรุ่นใหม่ นะครับสุดยอดสวยงาม มาถ่ายรูปกันได้นะฮะที่นี่ สวยงามมาก นะโอ้ สุดยอดอย่าลืมมารับตังค์ลูก สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ติดตามทุกท่านนะฮะผมมายืนรอไอ้เด็กสามคนนี่มาแอบวาดฝาผนังมาแก้ไขนะฮะ สุดยอดมากเลยนะฮะดันนัดเวลาสองงานตรงกันเป๊ะเลยผมแหมก็ เขาไม่ได้ผิดนัดผมนะสี่โมงครึ่ง นะเอาละมาอย่างไอเอ็มไปหามาให้ได้ ฮะ เฮ้ยอ้าวมาแล้วผีบ้าตัวน้อย <laughs> ไอ้สุดยอดโอ้โหนี่เป็นไง
ยินดีมากนะครับ
เล่นกี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับอาจารย์
สองอาทิตย์ละ
ใช่ครับ
ลุงแอบดูพวกมึงอยู่นะ
โอ้ย
เลยไม่กล้ามาหารอให้มึงเสร็จก่อน
ได้ครับลุง
นะ รอให้เสร็จก่อนเนี่ยสุดยอดเลย นี่ฮะ รายชื่อมัน รายชื่อมันนี่ผลงานมัน นะ ไอเดียวไอธนากร
หอยครับ
ไอทอย
ครับผม
เห็นนะนี่จำได้นะพี่น้องจำได้นะจำได้นะว่าพวกเขามาเขียนรูปที่นี่ปีที่แล้ว
ครับ ครับผมใช่ครับ
ปีนี้ สุดยอดพัฒนาเยอะขึ้นบอกได้เลยว่าโอ้สุดยอด
มากฮะ
มีเวลามากขึ้นนะปีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเต็มที่มากกว่า
เต็มที่สนุกกับมันได้
โอ้โหอันนี้สนุกกับมันด้วยเนี่ยผลงานเขายิ่งใหญ่มาก นะสุดยอด
มีอะไรรอ
โอ้โห
ชมผลงาน
เนี่ยนะมีอะไรติดต่อเขาได้นะตรงนี้นะฮะอยากจะจ้างเด็กกลุ่มนี้ไป นะพ่นที่ฝาผนังที่ไหนก็ยินดีนะครับสุดยอดอนาคตไกลนะนี่
ครับ
อ่านี่ของใครวะเนี่ยของมึง
ของผมครับ
อ่าของไอ้ธนากรเนี่ยธนากรนี่งานของธนากรนะอ้าวมามึงตามมาดูดิ
ธนากรครับ
นี่ธนากรมาถึงนี่เลย
โอ้ยาว เป็นล็อกสวรรค์
เนี่ยยาวเลย ไอ้ธนากรแรงเยอะหน่อยฮะ ล่อมาจนถึงนี่เลย มาจากนี่ก็เป็นของไอ้เดียว
ครับ
นะนี่ของไอ้เดียว
ตุ๊กตาน่ารักครับ
ตุ๊กตาน่ารักนะ นี่ตอนนี้มึงอย่างนี้นะหงายไงฮะ อ่านี่สวยขึ้นเด้อไอ้ธนากร
น่ารักเลย
อ่าอ่า นี่ของมึง
ครับผม
อ่า
อ๋อ
นี่สุดยอดนะมึงอ่ะนะ
มาครับ
ปีนี้มึงพัฒนามากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วมึงสู้เขาไม่ได้แต่ปีนี้แม่ โอ้โหมึงสุดยอดอันนี้โอ้โห คลี่คลายเยอะมากเลยนะ เนี่ย เนี่ยผลงานดีมากเลย ทั้งหมดสามคนสุดยอดจริงๆนะเอาลุงไม่มีอะไรไอ้เฮียแจกเงิน เอา
ครับผม
เอาไว้ใช้กัน อ่ะไม่ได้สร้างภาพนะ บอกไว้ก่อนให้จริง เอาเอาลูกอ่ะ
ครับ
เอาไว้ใช้เงินเล็กน้อยเป็นกำลังใจ
ครับ
นะให้พวกเราไว้ใช้กัน
ครับ
นะสุดยอดจริงๆนะโอเคแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับมาที่วัดร่องขุ่นอย่าลืมนะครับมาชมผลงานของทั้งสามคนที่นี่ นะมาชมผลงานทั้งสามคนที่นี่นะครับมาเช็คอินที่นี่นะผลงานสวยมากสวยกว่าปีที่แล้วอีกนะนี่คือสุดยอด
สุดยอด
เอาเลยเล่นท่าเลยลูกเอาเล่นท่าไว้
จ้างงานได้นะครับขอบคุณครับ
จ้างงานได้นะจ้างงานได้นะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ